มาเราอธิบายเพิ่มเติมข้อ ข้อ สิบสอง เดี๋ยวลบออกก่อน เดี๋ยวข้อนี้อธิบายใหม่เลย ชุบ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  อ่ะโอเค ไม่เป็นไร เรามาเริ่มกันใหม่ รูปที่หนึ่งจิโน่ดูนะ รูปที่หนึ่งคือหนึ่งถูกไหม อันนี้มองง่ายถูกไหม
อือฮึ
รูปที่สองก็คือหนึ่งถูกไหมครับ รูปที่สาม รูปที่สามเนี่ยเกิดจากอะไรบวกอะไร ก็คือเกิดจากรูปที่หนึ่งบวกกับรูปที่สองถูกไหม ก็คือรูปที่หนึ่งบวกกับรูปที่สองถูกไหม เพราะฉะนั้นก็คือหนึ่งบวกหนึ่งก็เลยกลายเป็นสองถูกไหม
อือฮึ
ถูกไหม
ถูก
รูปที่สี่ รูปที่สี่คือเกิดจากรูปที่สองก็คือหนึ่งถูกไหมครับ
อือฮึ
บวกกับรูปที่สาม รูปที่สามคือเท่าไหร่
รูปที่สามก็คือ
นี่ไง ก็นี่ไงรูปที่สาม เข้าใจไหม
อืม
ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ สาม
สาม
เข้าใจไหม ต่อไปรูปที่ รูปที่ห้า รูปที่ห้ามันเกิดจากอะไร สาม ก็คือตัวนี้ ถูกไหม
ถูก
บวกกับอีกสี่ก็คือตัวนี้ ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่
ห้า
เพราะฉะนั้นรูปที่หกมันก็ต้องเกิดจากอะไรบวกกับอะไร
ก็คือ รูปที่ห้า
ก็คือต้องเอารูปที่
รูปเอารูปที่สาม
นี้บวกกับรูปนี้ถูกไหม ก็กลายเป็นแปดถูกไหม เข้าใจไหม
แล้วหลังจากแปด
อ่ะปาก็เลยเอามาเขียนให้มันสวยๆ สอง สาม นี่ไง หนึ่ง อันนี้เกิดจาก อันนี้เกิดจากรูป อันนี้เกิดจากสอง อันนี้บวกกันถูกไหม ต่อไปก็เกิดจาก อันนี้ก็เกิดจากสอง อันนี้บวกกัน ก็กลายเป็นเท่าไหร่ สาม ถูกไหม ต่อไปอันนี้ก็เกิดจากสอง อันนี้บวกกัน ก็กลายเป็นเท่าไหร่ ห้า ถูกไหม
อืม
ต่อไปอันนี้ก็เกิดจากสอง อันนี้บวกกัน ก็กลายเป็นเท่าไหร่ แปดถูกไหม
แปด
ตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่
สิบสาม
อืม ตรงนี้ต่อไป
ยี่สิบเอ็ด
เออ ก็ทำไปเรื่อยๆจนถึงรูปที่สิบเอ็ด เข้าใจไหม ว่ารูปที่สิบเอ็ดเนี่ยจะคือเท่าไหร่
อ๋อ
อ่ะ ปาทำเอง